เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะที่โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมเปิดตลาดนัด ทู บี Number One โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ออกร้านจำหน่ายสินค้าและบริการที่ตนเองสนใจนะคะ ซึ่งก็มีร้านค้ามากกว่า หกสิบ ร้านค่ะที่มาขายของกันในครั้งนี้ อย่างเช่นร้านขายโดนัท ลูกชิ้น แซนด์วิช สร้อยลูกปัด บริการนวดแผนไทย ดูดวง วาดภาพเหมือน และไฮไลท์ความสนุกคือบูธตักไข่ ปาโป่ง สาวน้อยตกน้ำ บิงโก ที่เด็กๆสนใจเข้าไปร่วมเล่นกันอย่างสนุกสนานค่ะ ส่วนการเปิดงานนั้นก็เรียกความสนใจอย่างคับคั่ง ด้วยการโชว์ To be Number One Dancer Sign จากทีมโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย ปีนี้สร้างผลงานได้อย่างสมความตั้งใจนะคะ ติดอันดับในระดับประเทศอีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังมีวงดนตรีที่ขึ้นโชว์กันหลายชั่วโมงนะคะ ก็สร้างความบันเทิงได้ไม่น้อยสำหรับการเปิดตลาด To be Number One ของโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย ส่งเสริมให้เด็กได้รู้จักคิด รู้จักวางแผน พัฒนาเรื่องการทำธุรกิจ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และป้องกันไม่ให้เด็กเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยค่ะ